เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนพิเศษนะครับทั้งสามตอนนี้น่าจะมี เอ็น ซี อยู่บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะขอข้ามไปนะถ้าใครอยากติดตามเนื้อเรื่องเต็มๆก็อย่าลืมไปตามอ่านกันด้วยนะครับเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ Special Midterm ตอนที่หนึ่งซ้อมเสียตัวที่หอพัก วันนี้แล้วสินะที่เราได้หยุดพัก แต่เหมือนพี่มันจะไม่ยอมให้ผมได้พักกันดิ ก็เรื่องของเรื่องคือซ้อมเสียตัวที่พี่มันบอกไง มันจะทำสามวันติดเลยอะแล้วสามวันคือไม่ซ้ำที่นะครับ วันแรกพี่มันอยากทำที่หอ วันที่สองบ้านผมแล้ววันสุดท้ายบ้านพี่มันเองคือแบบถ้าจะขนาดนี้ฉีกสัญญาแล้วเล่นกูเลยเถอะ หิวข้าวหรือยัง ผมหันมองคนถามแล้วพยักหน้าหิวจนจะแดกหัวพี่มึงได้แล้วเนี่ยพี่สิงห์พยักหน้าก่อนหยิบกระเป๋าตังค์และพาผมลงไปกินข้าวที่ร้านใต้หอช่วงวันหยุดสามวันนี้หลายๆคนกลับบ้าน หลายๆคนนัดกันเที่ยวแบบกรุ๊ปคือดีอะผมอยากเที่ยวนะแต่ไม่มีใครว่างเลยแถมพี่สิงห์มันวางแพลนขนาดนี้แล้วคงปล่อยให้ผมได้ไปอ่ะ ผมเอาข้าวผัดกุ้งนะผมสั่งพี่มาแล้วนั่งลงบนเก้าอี้พลางเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นรอข้าวพี่สิงห์ได้ไปสั่งกับแม่ค้าก่อนจะกลับมานั่งที่โต๊ะเดียวกัน อยากให้กลางคืนเร็วๆจัง เหลือบสายตาขึ้นมองคนพูดแล้วถลึงตาใส่แม่งพี่สิงห์มันทำหน้าหื่นมากอ่ะนี่อยู่ข้างนอกนะไอพี่จวยเกรงใจสถานที่นิดนึงก็ได้ไหม พี่มันหัวเราะแล้วลุกไปเอาข้าวเมื่อป้าตะโกนเรียกผมเก็บโทรศัพท์แล้วเตรียมช้อนกับส้อมสองคู่พอพี่มันวางจานข้าวสองจานผมก็เอาช้อนกับส้อมวางลงบนจานข้าวให้ทั้งสองใบในช่วงสอบมิดเทอมที่ผ่านมาผมตัวติดพี่มันมากอ่ะคืออ้อนจนแบบนี่คือตัวกูเหรอขนาดตัวเองยังตกใจเลยแล้วถ้าที่บ้านรู้ว่าผมติดพี่มันขนาดนี้จะน้อยใจกันไหมเหอะอ๋อรอบนี้ผมได้นอนที่ห้องแล้วพี่มังกรกับพี่ออสตินกลับไปสักพักแล้วเพราะพ่อพี่ออสตินเข้าโรงพยาบาลและเหมือนจะหนักด้วยแผนที่วางไว้เลยล่มหมดเลย รีบกินเถอะพี่อยากกินเราต่อแล้ว พี่มึงหิวเหรอทนหน่อยนี่จะตาย อยากตายคาถ้ำแมว แล้วพี่มันก็ยักคิ้วผมนี่หน้าร้อนจัดเลยเตะขาพี่มันใต้โต๊ะอีกชัดอย่ามาแซวตอนอยู่ข้างนอกสิวะพอกินอิ่มจ่ายเงินเรียบร้อยผมกับพี่สิงห์ก็พากันขึ้นห้องแต่อย่างแรกที่ผมอยากทำคือแปรงฟันเพราะผมเพิ่งกินข้าวมาแต่เหมือนพี่สิงห์จะไม่คิดแบบนั้นเพราะทันทีที่ล็อกประตูพี่มันก็ดึงผมเข้าไปกอดแล้วปล้ำจูบผมเลยรสชาติของผัดกระเพรารวมของพี่มันค่อยๆซึมเข้ามาในปากผมไอ้ฉัดเผ็ดอะ ผมดิ้นก่อนยกมือดันหน้าพี่มันออกจนสำเร็จเผ็ด ไปแปรงฟันก่อนเลย เราก็ด้วย ก็ตั้งใจจะไปแปรงฟันแต่พี่อะรีบเดี๋ยวทุบแม่งผมถลึงตาใส่พี่มันแล้วพากันไปแปรงฟันรวมถึงอาบน้ำไปเลยแต่เดี๋ยวนะตอนนี้เพิ่งบ่ายสองเองอะถ้าอาบน้ำคือพี่มันจะทำตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ พี่แค่หันไปหมายจะถามแต่ถูกปิดปากด้วยปากพี่มันแทนพี่สิงห์ดันผมติดผนังห้องน้ำและเบียดร่างกายที่กำยำที่เปลือยเปล่าเข้ามาจนผมรู้สึกถึงอะไรต่อเมียอะไรถึงตรงนี้แล้วก็ไปตามอ่านกันเอานะครับ Special Midterm ตอนที่สอง ซ้อมเสียตัวที่บ้านเมียแคท เมื่อคืนพี่สิงห์มาเล่นผมหมดแรงเลยอะพากูทัวร์รอบห้องแล้วบอกเนี่ยพี่จะทำกับเราตรงนี้แบบนี้นะบาบลาคิดว่าผมจำได้เหรอ จำไม่ได้อะตอนนั้นที่จำได้คือผมรู้สึกดีจนแข้งขาอ่อนแรงเรี่ยวแรงถูกสูบหายหมดพอเช้ามาคือหน้าโหลมากหน้าเหมือนคนอดนอนน่ะทั้งที่นอนไปตอนตีสามและตื่นมาเตรียมตัวไปบ้านตอนเจ็ดโมง ไหวไหมเรา พี่สิงห์ถามเสียงขำก่อนยกกระเป๋าสะพายข้างและปิดล็อกประตูห้องก่อนเดินเข้ามาโอบเอวผมและพากันไปที่ลิฟต์ ไหวมั่งพี่เล่นทำผมเสียดไปหมดแล้วเนี่ย ผมมองพี่มันเคืองๆพี่มันก็ใช้นิ้วเก่งชิบหายเลยคือรู้จุดผมไวมากอะแล้วพี่มันก็ไม่ยอมเข้ามาสักทีอ่อยก็แล้วหลอกล่อก็แล้วเขาจะยึดมั่นในสัญญาเลย แล้วไม่ใช่เราแหละครับที่บอกพี่สิงห์พี่สิงห์ผมคิมูจิ หุบปากเลยนะเราไม่ได้อยู่ในห้องนะพี่มึงพี่สิงห์หัวเราะลั่นลิฟต์ก่อนเดินออกมาเมื่อลงถึงชั้นหนึ่งตอนผมโทรไปหาแม่ว่าจะไปนอนที่บ้านคืนนึงแม่ถามหาพี่สิงห์ใหญ่เลยว่ามาด้วยไหมแม่จะได้ทำอาหารรอคือลูกชายล่ะควรห่วงลูกชายนะไม่ใช่ลูกเขย ที่บ้านเมียแคท แม่ครับแคทมาแล้วเข้าบ้านผมก็แหกปากวิ่งไปที่ครัวแม่หันมามองแต่สายตาแม่เลยไปที่พี่สิงห์ ขับรถเหนื่อยไหมสิงห์ขึ้นไปพักที่ห้องน้องได้นะ ไม่เหนื่อยแล้วครับว่าแต่แม่ทำอะไรอยู่หอมจังเลยครับ ไอพี่สิงห์เดินเข้าไปหาแม่และทำเป็นนมต้มที่แม่ทำอยู่แม่ผมหน้าบานเลยสิแม่ชอบแบบเวลามีคนชมอาหารที่แม่ทำแต่พอผมชมบ้างกลับบอกว่าอวยเอ้า แม่ทักแคทบ้างสิ โอ้แม่หยอกเราเองนะพาพี่เขาไปพักก่อนไปแม่ทำความสะอาดห้องให้เราแล้ว โอเคครับแต่แคทงอนอยู่นะ ผมทำหน้างอนใส่แม่แต่กลับหันไปสนใจพี่สิงห์แม่ สิงห์พัด ผมละชอบจริงๆเลยคนห่วงแม่เนี่ย ไม่ยอมคุยกับผมเลยตั้งแต่ขึ้นห้องมา น้องงอนที่แม่สนใจผมมากกว่าแต่ผมรู้ว่าแม่แกล้งน้อง น้องเป็นเด็กที่แกล้งแล้วน่ารักผมยังชอบแกล้งเลยแต่แกล้งแบบสิบแปดบวกนะครับ เอา งอนจริงเหรอครับผมถามคนนอนหันหลังยิ้มยิ้มน้องหันมาแล้วขมวดคิ้วเป็นปมสายตาจับจ้องหน้าผมนิ่งๆ ทำไมทั้งพี่ทั้งแม่ชอบแกล้งผมจังวะเดี๋ยวก็งอนจริงๆเลยแม่ง ก็เราน่าแกล้งอะเราน่ารักเวลาถูกแกล้งมาก ผมบอกไปตามตรงก่อนทิ้งตัวนอนทับน้อง สอดแขนช้อนใต้แผ่นหลังแล้วกอดแน่นๆ หอมแก้มซ้ายขวาสลับไปมาข้างละหลายฟอดฟอดใหญ่ๆจัดเต็มปอดไปเลย อืมไม่ต้องมาง้อผมอะไม่หาย น้องเลิกคิ้วล่างเสียงยาวมองหน้าผมอย่างท้าทายจนผมหมั่นไส้และหมั่นเขี้ยวจับกัดแก้มและดูดแก้มน้องเข้าปาก งื้อมันจะกระจี้พี่มึง หัวเราะเสียงดังและพยายามผลักผมออกเด็กบ้าเอ้ยอยากจะกัดแก้มให้หายลงคอไปเลย ผมปล่อยแก้มน้องแล้วเลียแม่ง น้องหดคอหนีก่อนยกมือเช็ดแก้มลวกๆถ้าสิวขึ้นจะทำยังไง มีตังรักษากลัวอะไร เนาะผัวรวย น้องยิ้มเกลิ่มและทำหน้าแบบผัวรวยอ่ะขออวดหน่อย คือหน้าน้องมันเหมือนจะเหยียดแต่มันน่ารักน่าเอ็นดูยังไงไม่รู้ หรือผมหลงน้องมันวะเลยมองว่าอะไรอะไรที่น้องทำก็น่ารักไปหมด นี่พี่มึง ครับ ผมชอบว่ะเวลาน้องเรียกผมว่าพี่มึงมันน่ารักอะ ทำไมถึงไม่ยอมทำอะไรผมเลยอะทั้งที่ก่อนหน้านี้พี่เจ้าจะเอาผมตลอดอะ สีหน้าน้องดูสงสัยมาก มากจนผมอดไม่ได้ที่จะฟาดแก้มน้องมันอีกครั้ง ผมรู้ตลอดแล้วว่าน้องยอมและน้องอยากลองด้วย น้องเต็มใจที่จะให้ผมแหกสัญญาที่ทำไว้ ผมก็มีไขว้เขวบ้างแต่ผมอยากรักษาสัญญา คือแค่นี้ก็เหมือนแหกสัญญาไปครึ่งแล้ว พี่อยากรักษาสัญญาของเราไงครับ พี่ไม่อยากทำสัญญาของเราพัง เอ้า งั้นพี่จะบอกว่าผมเป็นคนไม่รักษาสัญญาเหรอ เปล่าครับ การไม่รักษาสัญญาของเรามันส่งผลดีต่อพี่มาก พี่ชอบ แต่พี่อยากรักษาสัญญาเองเผื่อในอนาคตข้างหน้าพี่สัญญาอะไรเราไว้ เราจะได้มั่นใจว่าพี่ทำตามสัญญาได้แน่นอน ผมลูบหัวน้องก็จะกดจูบบนหน้าผากมนแผ่วเบา แต่ผมอะอยากให้พี่ทำจริงๆนะ อยากเป็นของพี่เร็ว เนี่ย น้องมันน่ารักอะใจบางไปหมดแล้วผม ตอนนี้เราก็เป็นของพี่แล้วนี่ครับ ผมยิ้มให้น้องก่อนลุกขึ้นนั่งและดึงน้องให้ลุกตาม ผมขยับนั่งพิงหัวเตียงก่อนอ้าขาออก พอให้น้องนั่งได้พลางตบแปะๆน้องก็คลานเข้ามานั่งพิงอกผม ว่านอนสอนง่ายขนาดนี้ ต้องให้รางวัลหน่อยมั้ง ๆ เออทำอะไรอะ น้องสะดุ้งและเอ่ยถามเมื่อผมกดจูบบนท้ายทอยน้อง ผมไม่ตอบแต่สอดแขนกอดเอวแล้วค่อยๆไล่ฝ่ามือขึ้นไปเรื่อยๆ ก่อนหยุดที่กลางลำตัว ผมสะกิดมันผ่านเนื้อผ้า พลางจูบที่ท้ายทอยซ้ำๆ น้องค่อยๆห่อตัวแต่ผมยกขาทับขาน้องทั้งสองข้างไว้ทัน กลายเป็นตอนนี้น้องถูกผมจับล็อกปิดทางหนีหมดทุกทาง แล้วผมก็จะตัดออกไว้แค่นี้ให้ทุกคนไปอ่านต่อกันเองนะครับ ผมรักพี่อะรักมากๆเลย ติดมากๆด้วย ผมกลัวทำตัวงี่เง่าใส่พี่อะ พี่ให้เราทำตัวงี่เง่าใส่ได้เต็มที่เลยครับ จริงๆนะครับสำหรับเด็กผู้ชายคนนี้ผมยอม งี่เง่าได้เลย แต่น้องส่ายหัวและสบตาผมเหมือนเดิม การทำตัวงี่เง่าใส่แฟนมันไม่ดีอะผมว่าแบบนั้นมันจะทำให้เราทะเลาะกันมากกว่า ผมไม่อยากทะเลาะไม่อยากอะไรเลย อยากอยู่กับพี่เหมือนทุกวันนี้ แต่อีกสี่เดือนพี่จะจบแล้วขึ้นปีสี่ผมจะทำยังไงถ้าผมไม่เห็นพี่ในมอแล้วอะ โอ้โห น้องมาซะผมอยากซ้ำปีสามเลยว่ะ เอาจริงๆ ผมก็รู้สึกเหมือนกับน้องนั่นแหละ ผมจะฝึกงานผ่านไหมถ้าวันๆหัวผมมีแต่น้องเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเราแยกกันอยู่ได้ในช่วงที่พี่ฝึกงาน แต่พอมาตอนนี้ผมต้องกลืนน้ำลายตัวเองแล้วบอกพี่ตรงๆว่า ผมไม่อยากอยู่ห้องที่ไม่มีพี่อะผมไม่อยากให้พี่ฝึกงานเลย ผมทำตัวงี่เง่าใช่ไหม น้องใส่มาเป็นชุด ผมยิ้มและหอมหน้าผากน้องก่อนใส่กางเกงให้ตามเดิม จากนั้นค่อยนอนลงแล้วคุยกัน น้องไม่ได้งี่เง่า น้องแค่บอกความรู้สึกของตัวเองให้พี่ฟังครับ เอางี้ไหม ถ้าพี่ฝึกงานไกลจากมอ เราไปอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่วนมาส่ง ไม่เอาอะแบบนั้นไม่ได้ตอบพี่เลย ถ้าพี่เข้างานแปดโมงแต่ผมเรียนเจ็ดโมงครึ่งพี่ไม่เหยียบมิดเลยเหรอ ผมไม่ไว้ใจถนน ไม่ไว้ใจการขับรถของคนอื่นๆ แม่ง แค่คิดว่าพี่อาจจะเกิดอุบัติเหตุเพราะรีบเข้างานหลังมาส่งผม ผมก็อยากร้องไห้แล้วอะ น้องกระพริบตาถี่ๆไล่น้ำตาที่จะไหล ผมอึ้งอะ ไม่คิดเลยว่าน้องจะคิดล่วงหน้าไปขนาดนั้น ผมถอนหายใจก่อนดึงน้องเข้ามากอดแนบอก ถ้าเราต้องแยกกัน เรามาคอลวิดีโอด้วยกันไหม พอวันหยุดพี่จะมาหาเราที่หอแล้วรับเราไปเที่ยวคอนโดพี่ ว่าไง อืม แบบนั้นก็ได้ ทำตัวน่ารักแบบนี้สงสัยต้องให้รางวัลอีกสักรอบแล้วสิ Special Midterm ตอนที่สามซ้อมเสียตัวที่บ้านสิงห์ เวลาหกนาฬิกาสิบนาที ไปกันเร็วจริงๆ ไว้วันหลังมาค้างกันอีกสักอาทิตย์เลยนะ ได้ครับแม่ ถ้างั้นผมขอตัวพาน้องไปบ้านผมก่อนนะครับ จ้า ขับรถดีๆนะ ผมพยักหน้ารับแล้วเปิดประตูฝั่งข้างคนขับก่อนค่อยวางน้องลงบนเบาะ ตอนนี้น้องยังคงเพลียอยู่เลย และไม่มีเรี่ยวแรงเลย เพราะเมื่อคืนผมจัดหนักจริง แอบทำหัวงูหลุดเข้าถ้ำไปหน่อย เพราะน้องแม่ง damage แรงมาก แต่โชคดีที่ผมดึงสติทัน พอมาเมื่อเช้าช่วงตีห้าผมลุกมาอาบน้ำเก็บของเตรียมไปบ้านผม แล้วน้องอ่ะไม่ได้ใส่กางเกงนอนเนื่องจากกิจกรรมที่เราทำมันเลิกดึก ผมเลยเกิดอารมณ์อยากฟัดน้องอีกสักครั้งเลยจัดไปที ตอนนี้น้องเลยตาปิดสนิทนอนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว สวัสดีนะครับแม่ ผมปิดประตูให้เบาที่สุด แล้วหันไปไหว้แม่น้องก่อนอ้อมไปฝั่งคนขับ แล้วรีบขึ้นไปประจำที่ก่อนขับออกจากบ้านน้อง ผมโทรบอกที่บ้านแล้วว่าวันนี้จะพาน้องไป แล้วพรุ่งนี้ค่อยเลยไปมอเลย ผมพยายามขับรถให้เบาที่สุดเพราะไม่อยากทำน้องตื่น ผมเหลือบมองน้องที่หลับตาพริ้มและยกยิ้มนิดๆ วันนี้ผมตั้งใจลองบางอย่างที่ซื้อมา และเลือกสถานที่เป็นบ้านผมไปที่ทดลอง วันสอบวันสุดท้ายผมได้สั่งของบางอย่างมาเพื่อใช้กับน้องโดยเฉพาะ มันเป็นเรื่องปกติของคู่รักใช่ไหมครับ ที่จะใช้ของเล่น เป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มความสุขและรสชาติ ให้เข้มข้นมากขึ้น น้องอยากสัมผัสความรู้สึกที่มากกว่านิ้วหรือลิ้น งั้นตัวนี้ก็ต้องช่วยได้ มันไม่ใช่งูเทียมแต่มันเป็น vibrator แบบไร้สาย ผมอยากเพิ่มระดับการจักกระดุยของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นับวันความเหือและความอยากของผมมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ น้องเองก็ตอบสนองและเรียกร้องมากขึ้น ภายนอกน้องเหมือนเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดา ที่มีแฟนเป็นผู้ชายครั้งแรก แต่พออยู่ด้วยกันแล้วเริ่มแสดงความต้องการทั้งสองฝ่าย น้องไม่ต่างอะไรกับเด็กน้อยที่อยากรู้อยากลองไปหมดทุกอย่าง และผมดันชอบด้วยสิ เมื่อมาถึงบ้านผมลงไปกดกริ่งแทนที่จะบีบแตร ถ้าทำงั้นที่รักผมตื่นแน่ๆ อ้าวคุณสิงห์มาแต่เช้าเลยนะครับ ครับและนี่ลุงกรมาทำงานแต่เช้าเลยเหรอ ผมทักทายลุงกรยิ้มยิ้มลุงกรเป็นลูกจ้างของบ้านผมแบบไปกลับ พ่อกับแม่ตั้งใจจะจ้างแบบนี้แทนให้พักที่บ้านเพื่อความเป็นส่วนตัว อย่างแม่บ้านทำความสะอาดจะจ้างอาทิตย์ละสี่วัน คนดูแลสวนอย่างลุงกรจะจ้างทุกวันและให้ค่าแรงไปรายอาทิตย์ไป นอกจากดูแลสวนลุงกรต้องเปิดปิดประตูให้ด้วย งานหนักแต่ลุงเต็มใจทำแลกกับค่าแรงที่พ่อเพิ่มให้ คุณสมิงขอเพิ่มเวลางานแล้วเพิ่มค่าแรงให้อีกนะครับ ลุงเต็มใจทำนะ ไม่ต้องเพิ่มค่าแรงก็ได้ เพราะครอบครัวคุณสมิงดีกับลุงมากๆ สมิงคือชื่อพ่อผมเอง แล้วชื่อสิงห์เขาก็เป็นคนตั้งให้ ส่วนน้องสาวคนโตชื่อหง คนเล็กชื่อนกยูง สองคนหลังแม่ตั้ง บางทีที่แม่เรียกลูกสามคนพร้อมกัน ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนสัตว์ยังไงอย่างนั้น ลุงเป็นครอบครัวเราไปแล้วเนี่ยครับ ผมบอกก่อนกลับขึ้นรถแล้วขับเข้าบ้าน อันดับแรกต้องพาน้องไปนอนก่อน ผมก็ว่าจะนอนต่อด้วยเหมือนกัน ตื่นเช้าในวันหยุดมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย หลังจากพาน้องส่งถึงเตียงผมก็ต้องลงมาข้างล่าง เพราะสองแสบเกเรียนเพื่ออยู่เจอเมียแคทโดยเฉพาะ ง่ายๆเลยคือน้องอยากสนิทกับแฟนผมแค่นั้นเอง
เฮียคะ ทำไมไม่พาพี่แคทมาด้วยล่ะ
นกยุงถามพลางมองหาเมียแคทของผม พี่เขานอนอยู่ ว่าแต่เราสองคนทำไมเกเรียนคะ ผมนั่งลงบนโซฟาตรงกลางก่อนยกแขนโอบไหล่น้องสาวทั้งสอง หงกับนกยูงไม่ใช่ฝาแฝดนะครับ แต่ชอบทำอะไรที่เหมือนกัน ขนาดแต่งตัวยังคล้ายๆกันเลย
ก็หนูอยากอยู่เจอพี่แคท อยากสนิทกับพี่แคทนี่คะ
หงบอก
ใช่ เราอยากสนิทกับพี่แคทกันค่ะ ไว้พอสนิทแล้ว หนูจะได้ถามเรื่องพี่จากพี่แคทไง
นกยูงเสริม ผมหัวเราะกอดฟัดแก้มสองสาว เรื่องพี่ชายของหนูไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกค่ะ ผมบอกแต่เหมือนสาวๆจะไม่เชื่อเท่าไหร่ เพราะคิ้วน้องขมวดแล้ว
คนอย่างพี่สิงห์นั่นเหรอจะไม่มีเรื่องที่น่าสนใจ หงไม่เชื่อ หนูก็ไม่เชื่อ
หงกับนกยูงไม่เชื่อ และผมจะแก้ตัวอะไรได้นอกจากไหวไหล่และลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เฮียไปดูพี่สะใภ้เราก่อนนะคะ เจอกันมื้อเที่ยง ผมโยกหัวของน้องไปคนละทีสองทีก่อนเดินขึ้นห้อง แต่พอเปิดประตูมากลับเจอหน้ายุ่งๆของน้องที่ตอนนี้นั่งหน้าหงิกอยู่ คิ้วนี่ขมวดเชียว ไปไหนมา ถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเท่าไหร่ เฮ้ย ทำไงดี เจอคนติดผัวหนึ่งอัตรา <laughs> คุยกับน้อง น้องพี่อยากสนิทกับเราเนี่ย ผมบอกก่อนนั่งลงได้ดึงน้องเข้ามาจุ๊บที่หน้าผาก จุ๊บตรงระหว่างคิ้วย้ำๆให้น้องหายขมวดคิ้วก่อน นอน น้องบอกและทำหน้าอ้อน อยากตายคางงูสิงแต่เช้าเลยเหรอ และคำตอบคือใช่ ผมกดน้องลงเตียงและปล้ำจูบน้องอย่างรุนแรง แรงไม่แรงแต่คือผมได้รสชาติเค็มปากของเลือด แต่น้องดูจะเฉยๆ ซ้ำยังจูบตอบและยกแขนกอดคอผมรั้งลงไปหาตัวเองอีก นับวันเมียผมยิ่งเป็นงานนะเนี่ย และเรื่องราวต่อจากนี้ก็จะให้ทุกคนไปอ่านกันเองนะครับ พี่คือคนแรกสำหรับเราทุกอย่างเลยใช่ไหม อืม ทำไมถึงถาม ผมดูไม่เหมือนครั้งแรกเลยใช่ปะ ผมพยักหน้าแล้วขยับพิงหัวเตียงก่อนดึงน้องให้นั่งคล่อมตัก ผมมองหน้าน้องยิ้มยิ้มและยกมือลูบแก้มอย่างหวงแหน ไม่ไหวว่ะ ใจผมจะพังแล้วจริงๆ ผมเคยดู เอ วี มาก่อนนะแบบชายกับหญิงแล้วภาพพวกนั้นมันก็ลอยขึ้นมาตอนทำให้พี่ แต่ทุกความรู้สึกที่ทำอ่ะคือของผมเอง น้องยิ้มแล้วมันทำให้ผมทนไม่ไหวรวบตัวน้องมากอดแน่นพลางซบหน้ากับอกน้อง น้องยกแขนขึ้นกอดผม ริมฝีปากน้องกดลงบนหัวผมอย่างอ่อนโยน ผมเคยบอกแล้วไงว่าผมยอมดูเหมือนผู้หญิงเพื่อพี่ ยอมแรดเพื่อพี่แต่ทุกอย่างที่ทำก็ทำกันแค่สองคนพอเวลาอยู่ข้างนอกผมจะเป็นเมียแค่ปกติ แต่ถ้าอยู่กับพี่อะผมจะเป็นเมียครับตามสถานะเลยฮะพี่สิงห์อุ๊ยกระดากปากอะพูดฮะ <laughs> น้องหัวเราะตัวสั่นแล้วมันทำให้ผมสติขาดพลิกน้องลงนอนแล้วจ้องหน้าน้องนิ่งๆลมหายใจผมแรงจนแทบบ้าจากสิงเป็นกระทิงติดสัตว์เลยน้องหยุดหัวเราะแต่ยิ้มทะเลนแกมจริงจังสองมือยกประคองแก้มผม จะจับขาผมพาดบ่าแล้วพางูเข้าถ้ำผมก็ไม่ว่าหรอกนะ น้องเม้มปากหลังพูดจบก่อนยิ้มตาหยีส่ง damage ทิ่มแทงพร้อมกับหย่อนเบ็ดนับพันลงบ่อ เพราะผมไม่อยากให้พี่เป็นผัวแค่ในนามแล้วอะ บางครั้งลูกผู้ชายผิดสัญญาบ้างก็ได้วะ เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนพิเศษสามตอนนะครับส่วน เอ็น ซี ก็อย่าลืมไปตามอ่านกันด้วยนะครับรบกวนด้วยนะเพราะไม่อยากเอามาลงอ่ะคุณหลอดรับไม่ได้คุณหลอดเข้มงวดเกิน ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับตอนหน้าจะไปนั้นฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เจอกันครับ